วิเคราะห์บอลวันนี้โดยสังเวียนสนามหญ้าสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคิวของคู่อาร์เซนอลกับบอร์นมัธครับทุกคนคู่นี้เตะกันเวลา หกโมงครึ่งครับมารับชมกันเลยนะครับความพร้อมของอาร์เซนอลในวันนี้จะมาในแผน สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูเนี่ยจะใช้งานเจ้าของรางวัลถุงมือทองคำดาบิดรายาครับหลังสี่คนนะครับจะแบ็คขวาเนี่ยจะเป็นเบนจามินไวท์แบ็คซ้ายเนี่ยก็จะเป็นโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกครับส่วนเซนเตอร์คู่เนี่ยจะใช้งานคู่เดิมเลยครับกาเบรียล มากาเยสแล้วก็วิลเลียมซาลิบาครับกองกลางนะครับสามคนผมคาดว่าจะมีการเปลี่ยนหนึ่งตำแหน่งนะครับอ่ามาดูฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นดิแคนไลท์ครับฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นมาตินโอเดการ์ดตรงกลางนะครับแมตช์ที่แล้วเนี่ยจะเป็นโทมัสปาเตแต่ผมคิดว่าแมตช์นี้เขาน่าจะพักบ้างนะครับเพราะว่าใช้งานมาหลายนัดแล้วก็จะเป็นจอร์จินโญ่นะครับลงมาคุมนะครับสามประสานในแดนหน้านะครับริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นเลอันโดทอสซาครับที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยนะครับก็เบียดมาร์ติเนลลี่ไปเป็นสำรองอ่ะทุกคนส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นบูกาโยซาก้าครับหน้าเป้าวันนี้ครับก็คงเป็นใครไปไม่ได้ครับก็นอกจากเจ้าหนูไคฮาแวตครับที่ฟอร์มกำลังดีเลยนะครับทำไมตอนอยู่เชลซีฟอร์มมันไม่ดีแบบนี้มั่งนะครับผมอ่ะเรามาดูผู้เล่นนะครับที่บาดเจ็บของอาร์เซนอลกันนะครับตอนนี้ไม่มีเลยครับคือแมตช์ที่แล้วเนี่ยจะเป็นเจ้าหนูจูเลียนทิมเบอร์นะครับที่ยังบาดเจ็บอยู่แต่แมตช์นี้ก็น่าจะมีชื่อ สำรองแล้วนะครับผมผลงานห้านัดหลังสุดนะครับอาร์เซนอลเนี่ยทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับชนะไปสี่แพ้แค่หนึ่งนะครับตอนนี้ก็อยู่ในอันดับที่หนึ่งของลีกนะครับแต่ต้องบอกว่ากดดันนะมีความกดดันเพราะว่าที่สองอย่างแมนซิตี้เนี่ยจี้มาแค่แต้มเดียวเท่านั้นแล้วก็แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดด้วยแล้วก็จำนวนนัดที่เหลือเนี่ยทุกคนตัดสินได้เลยใครพลาดก็เรียบร้อยครับเหมือนกันเหมือนเป็นการทิ้งแชมป์ให้กับอีกทีมเลยนะครับความพร้อมของบอร์นมัธวันนี้จะมาในแผน สี่ สี่ สอง ครับผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นมาร์คเทเวอร์นะครับหลังสี่คนเนี่ยแบ็คขวาจะใช้งานอดัมสมิธครับส่วนแบ็คซ้ายเนี่ยจะเป็นดองโกวาตาล่าเซนเตอร์คู่นะครับก็ยังเป็นคู่เดิมนะครับที่ยืนกันมาสักพักแล้วนะครับเหนียวแน่นมากๆลอยเคลลี่กับมาร์กอสเซเนซี่นะครับกลางสี่คนนะครับเรามาดูกันฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นจัสตินไคเวิร์ดครับฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นอันทวนเซเมนโยคู่กลางนะครับจะเป็นอเล็กซ์สกอตกับลีวิสคุกยืนคู่กันครับส่วนแดนหน้าเนี่ยนะครับสองคนจะใช้งานกองหน้าที่กำลังฟอร์มร้อนแรงในตอนนี้เลยครับคือยิงติด top five ด้วยนะนะครับตอนนี้น่าจะอยู่ที่สิบแปดลูกนั่นก็คือโดมินิกโซลันกี้ครับตำนานลิเวอร์พูลกับเชลซีนั่นเองนะครับและอีกคนหนึ่งที่ยืนคู่กันเนี่ยก็จะเป็นเอเนสอูนาวนะครับยืนฝั่งขวานะครับคู่นี้เล่นด้วยกันแล้วค่อนข้างจะเข้าขากันดีมากๆเลยครับเรามาอัปเดตรายชื่อนะครับผู้เล่นที่บาดเจ็บของบอร์นมัธกันนะครับตอนนี้ก็จะเป็นไรอันเฟเดริกนะครับไทเลอร์อดัมโอ้โหคนนี้รู้สึกว่าจะเจ็บยาวเนี่ยใน ลายของไทเลอร์อดัมนะครับคนต่อมาเป็นมาคัสทาวเนียนะครับแล้วก็หลุยซินิสเตล่านะครับโรแมนแฟฟัวนะครับแล้วก็คิสเมฟฟัมนะครับสำหรับผลงาน ห้า นัดหลังสุดของบอร์นมัธนะครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยโดยการชนะไปสองแพ้สองแล้วก็เสมอหนึ่งครับตอนนี้ก็อยู่อันดับที่สิบนะครับตอนแรกนี่อยู่ในโซนที่ไม่ค่อยดีนะครับสำหรับบอร์นมัธเนี่ยเรามาวิเคราะห์บอลคู่นี้ทิ้งท้ายกันครับก็ต้องบอกเลยว่าฟอร์มร้อนแรงทั้งคู่เลยนะครับสำหรับอาร์เซนอลและบอร์นมัธแต่ผมเนี่ยแอบเชียร์บอร์นมัธนะก็คือตั้งแต่อีลาโอล่าเนี่ยเข้ามาคุมเนี่ยผมรู้สึกว่าทีมเนี่ยจะทำผลงานได้ดีครับด้วยตำนานแบ็คขวาบิลเบาคนนี้เนี่ยมีรูปแบบการเล่นที่ชัดเจนดุดันนะครับแล้วก็น่าจับตามองนะครับรู้สึกว่าดูบอร์นมัธที่ไรเนี่ยมันสนุกทุกทีเลยครับนะฮะคือตอนนี้บอร์นมัธอ่ะเลื่อนมาอยู่อันดับที่สิบแล้วนะครับก็คือจากผลงานของเขาเลยนะครับต้องบอกแบบนี้แล้วก็การทำให้โดมินิกโซลันกี้เนี่ยกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งต้องบอกแบบนั้นเลยนะครับ <coughs> ส่วนสภาพทีมของอาร์เซนอลนะครับผมว่าก็ได้รับความมั่นใจมาค่อนข้างเยอะครับจากแมตช์ลอนดอนดาร์บี้นะครับที่ชนะอาริร่วมเมืองมาทั้งสองทีมเลยนะครับและสิ่งที่ทำให้ทีมมีความสม่ำเสมอนั่นก็คือนักเตะเจ็บน้อยมากครับในฤดูกาลนี้นะแล้วก็นักเตะสำรองกับตัวจริงเนี่ยพอจะทดแทนกันได้นะครับส่วนสถิติ head to head ที่ผมดูนะครับในสามนัดหลังสุดของการเจอกันเนี่ยทั้งสองทีมก็ต้องบอกว่าเป็นฝ่ายอาร์เซนอลนะครับที่ฟาดเรียบทุกนัดนะครับแต่ในใจเนี่ยผมก็คิดว่าอาร์เซนอลนะครับยังมีความกดดันจากแมนซิตี้อยู่นะครับเพราะว่าทางแมนซิตี้เนี่ยตามหลังมาแค่แต้มเดียวแล้วก็แข่งน้อยกว่าด้วยคือมันตัดสินกันได้ภายในสามนัดที่เหลือนี้เลยทุกคนถ้าใครพลาดเนี่ยก็คือเหมือนทิ้งแชมป์ให้กับทีมนั้นเลยผมบอกแบบนี้ได้เลยนะครับโอเคสำหรับสกอร์ที่คาดคู่นี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นผลเสมอนะครับออกมาเสมออาร์เซนอลสองบอร์นมัธสองครับโอเคทุกคนก็ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วนะครับถ้าชอบผมฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ